นะครับ ก็ SAP เองเนี่ยจ่ายเงินก็ ไม่ยากครับ เริ่มจากการที่เราสมัครเป็นสมาชิกก่อนนะครับ อ่าเอกสารการประกอบการสมัครก็สำเนาบัตรประชาชนนะครับสำเนาบัญชีธนาคารแล้วก็เบอร์โทรศัพท์บัญชีธนาคารอะไรก็ได้นะครับ แต่ถ้าจะให้ดีผมแนะนำเป็นไทยพาณิชย์นะฮะก้าวแรกสู่การเริ่มต้นเป็นนักธุรกิจนะฮะอย่างมั่นใจนะครับอ่าสมัครเสร็จปุ๊บ เราก็จะมีแพ็กเกจให้เลือกนะฮะตั้งแต่บรอนซ์ห้าร้อย พี วี สองพันห้าร้อย บาทนะครับ Silver หนึ่งพัน พี วี ห้าพัน บาทนะฮะ Gold สองพัน พี วี หนึ่งหมื่น บาท แพลตินัมนะฮะ สามพัน พี วี หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะฮะแล้วก็ Diamond แพ็กเกจที่ดีที่สุดนะฮะ ห้าพัน พี วี สองพันห้าร้อย บาทนะฮะอ่าการสมัครสมาชิกเนี่ยนะครับเราซื้อสินค้าหนึ่งชิ้นอะไรก็ได้นะครับแค่ซื้อสินค้าหนึ่งชิ้นหรือชิ้นเดียวเนี่ยครั้งเดียวตลอดชีพชีพเลยนะฮะไม่ต้องต่ออายุสมาชิกแล้วก็ สะสมคะแนนได้ไม่จำกัดระยะเวลานะฮะสะสมคะแนนครบเมื่อไหร่ขึ้นตำแหน่งทันทีขึ้นแล้วขึ้นเลยไม่มีตัดลงนะไม่มีตัดทิ้งนะครับก็ อ่ะหลังจากที่เราสมัครเข้ามาขึ้นแพ็กเกจได้เรียบร้อยนะครับรายได้ช่องทางแรกนะครับเขาเรียกว่าค่าแนะนำเจ็ดชั้นลึก หนึ่งร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ค่าแนะนำนี่นะฮะสมมติว่าเราเป็นตำแหน่ง Diamond นะฮะเราเป็นตำแหน่ง Diamond เราสมัครเป็น Diamond แล้วนะครับ เราก็ไปแนะนำเพื่อนนะไปแนะนำเพื่อนมาหนึ่งคนนะเพื่อนหนึ่งคนเนี่ยก็ มีการสมัคร Diamond เข้ามานะเป็น Diamond เหมือนกันกับเราเลยนะเราก็ได้ค่าแนะนำ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะใน จี หนึ่ง นะฮะแต่ จี สอง จี สาม จี สี่ จี ห้า จี หก จี เจ็ด นะฮะ อ่าที่เขาไปแนะนำกันต่อกันมานะฮะลึกลงไปเจ็ดชั้นเนี่ยเราไม่รู้จักเลยครับสีดำๆเนี้ยนะฮะเราแต่เรายังมีเปอร์เซ็นต์ได้ด้วย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ ห้า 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 นะครับรวมแล้วเนี่ยถ้าเราเป็น Diamond เราจะได้รับค่าแนะนำทั้งหมดเจ็ดชั้นลึกเนี่ยรวมแล้วนะครับทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ ยกตัวอย่างเช่นนะแนะนำมากได้มากโตไวสำเร็จเร็วนะนี่ นะสมมติว่าเราเป็น Diamond นะฮะแล้วแนะนำ Diamond มาหนึ่งคนนะครับอ่าแล้วเขาแนะนำกันต่อไปใน A แนะนำใน B ใน B แนะนำใน C ใน C แนะนำใน D ใน D แนะนำใน E ใน E แนะนำใน F ใน F แนะนำใน G เป็น G ที่เจ็ด G สุดท้ายนะครับ ตัวเราเองเนี่ยแนะนำใน A คนเดียวนะที่เหลือเขาแนะนำต่อกันลงไปเรื่อยๆ เราเองเนี่ยจะได้ ตามแผนธุรกิจนะครับใน A ที่เราเป็นคนสปอนเซอร์ตรงเนี่ย เราแนะนำมาสมมติว่าใน A สมัครเป็น Diamond นะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ของแผนการตลาดนะครับ ชั้นที่หนึ่งคูณกับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เอ้ยไม่ใช่ ห้าพัน พี วี เนี่ยคูณกับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะเราก็ได้ค่าคอมออกมา สี่พัน บาทนะครับหลังจากนั้นฮะชั้นชั้นที่สอง จี สอง จี สาม จี สี่ จี ห้า จี หก จี เจ็ด เนี่ยเราไม่รู้จักหรอกครับแต่บริษัทก็ยังจ่ายค่าคอมมิชชั่นใน ชั้นต่างๆเหล่านี้ให้เราด้วยนะ ชั้นที่สองนี้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็พันบาทชั้นที่สามเนี่ย สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ห้าร้อยนะ ชั้นที่สี่ที่ห้าที่หกที่เจ็ดเนี่ย ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็สองร้อยห้าสิบรวมแล้วเนี่ย หกพันห้าร้อย บาทนะฮะ อันเนี้ยโตโตข้างเดียวก็มีรายได้นะครับอ่าไม่ต้องรักษายอดนะฮะแนะนำมากได้มากแนะนำน้อยได้น้อยไม่แนะนำก็ไม่ได้นะครับอ่าอันนี้คือค่าแนะนำนะฮะจะจะแนะนำคนเป็นร้อยเป็นพันก็ได้นะครับแล้วแต่เรานะครับไม่มีบังคับแนะนำมากได้มากต่อไปรายได้ช่องทางที่สองครับรายได้ช่องทางนี้นะครับ จ่ายสูงสุดนะครับวันละ ห้าหมื่น บาทจ่ายยังไงแน่นอนแหละวันนี้เราเป็นแผน binary นะก็จะมีทีมซ้ายกับทีมทีมขวานะครับหรือที่เราเรียกว่า weak กับ strong นั่นเองทีมแข็งกับทีมอ่อนนะฮะก็สมมุติว่าวันนี้ทีมแข็งมีอยู่ ห้าแสน พี วี นะครับสีเหลืองๆนะฮะ ก็ ทีมอ่อนมีอยู่ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน พี วี วันนี้ซื้อเข้ามาคะแนนซื้อเข้านะครับ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน พี วี ก็เอาทีมอ่อนนะคะแนนทีมอ่อน หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน พี วี เนี่ย มาคูณกับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะเราก็จะมีรายได้ค่าคอมมิชชั่นวันนั้นอยู่ ห้าหมื่น บาทนะฮะ ห้าหมื่น บาทนะฮะคูณ สามสิบ วันนะครับเราก็จะมีรายได้เฉลี่ยประมาณเดือนละหนึ่งล้านห้าแสนบาทนะครับนะรายได้ช่องทางนี้นะฮะไม่ว่าเราจะอยู่ตำแหน่งอะไรนะครับจ่ายเท่ากันหมด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะอ่าไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ตำแหน่ง Silver เป็น Gold Platinum Diamond นะฮะถ้าวันนี้เราเป็น Silver เรามี gap ในการจ่ายให้ครับ Silver เนี่ยได้สูงสุดวันละ แปดพัน บาทนะ เดือนหนึ่งก็ สองแสนสี่หมื่น บาทนะครับถ้าเป็น Gold นะฮะ วันหนึ่งก็วันละ สามหมื่นสองพัน เดือนหนึ่งก็ เก้าแสนหกหมื่น บาท ถ้าเป็นแพลตินัมนะฮะ วันละ สี่หมื่น บาท เดือนหนึ่งก็หนึ่งล้านสองแสนบาทถ้าเป็น Diamond นะฮะก็ วันละ ห้าหมื่น บาทเดือนหนึ่งก็หนึ่งล้านห้าแสนบาทนะฮะ พี วี ที่เหลือนะฮะคือ สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน พี วี เนี่ยไม่ได้ตัดทิ้งนะครับเราก็ยังคงสะสมไว้นะฮะเอาไปไว้รอจ่ายในรอบของวันพรุ่งนี้นะครับถ้าทีมอ่อนเรามาเราก็เอาไป balance กับทีมคะแนนที่เรามีอยู่ได้เลยนะเพราะนั้นเนี่ยมาก่อนมาหลังไม่เกี่ยวนะครับอ่ามาก่อนมาหลังไม่เกี่ยวแต่ถ้าสร้างทีมโตเมื่อไหร่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นของเราทันทีนะครับอ่านะครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นของเราทันทีนับจากยอดซื้อของทีมงานใต้องค์กรเรานะฮะซ้ายกับขวาซื้ออยู่ตรงไหนนับให้หมดนะทุก พี วี ไม่ว่าจะเป็นสมัครใหม่รักษายอด ซื้อซ้ำอะไรก็แล้วแต่ที่เป็น พี วี ที่มีการซื้อเข้าเรานับให้ใหม่หมดเลยนะครับต่อไปรายได้ช่องทางที่สามครับนะครับเขาเรียกว่า ค่า matching หรือค่าบริหารผู้นำนะฮะรายได้ช่องทางนี้เราจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อเราตรงไปช่วยทีมงานเราให้ประสบความสำเร็จนะฮะให้เขามีรายได้ช่องทางที่สองให้เยอะที่สุดนะฮะ อย่างที่ผม ในสไลด์นะครับก็จะเป็น จี หนึ่ง จี สอง จี สาม จี สี่ จี ห้า นะฮะชั้นที่หนึ่งถึงชั้นที่ห้าเขามีการแนะนำต่อกันลงไปเรื่อยๆ นะแล้วตั้งแต่ชั้นที่หนึ่งถึงชั้นที่ห้าเนี่ยมีการ balance ทีมนะฮะในหนึ่งเดือน เขา balance ทีมมานะครับ ข้างละแสนสองหมื่นห้าพัน พี วี แสดงว่าวันนี้ตั้งแต่ชั้นที่หนึ่งถึงชั้นที่ห้าเนี่ยเขาจะมีรายได้นะครับ balance นี่ห้าหมื่นบาทสมมุติว่าวันนี้ชั้นที่หนึ่งมีรายได้ห้าหมื่นบาทนะครับเราจะได้ด้วยนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่การที่เราจะได้ด้วยเราต้องรักษาสิทธิ์ตัวเอง เดือนละห้าร้อย พี วี หรือเดือนละ สองพันห้าร้อย บาทนะครับรักษาสิทธิ์เพื่อรับรายได้ช่องทางนี้นะครับอ่า นะครับเพราะนั้นเนี่ยนะครับ รวมๆแล้วเนี่ยตั้งแต่ จี หนึ่ง ถึง จี ห้า นะครับ ถ้าชั้นลูกชั้นหลานชั้นเหลนชั้นร่ำชั้นรวยเรา ชั้นที่หนึ่งถึงชั้นที่ห้าเขามี balance ทีมแบบนี้นะครับ เราก็จะรับรายได้ด้วยนะครับ ทุกเดือนนะครับ ทุกวันทุกรอบเลยนะครับอ่ะ เรียกง่ายๆว่าโตข้างเดียวก็มีรายได้นะครับ แผนค่าแนะนำโตข้างเดียวก็มีรายได้ แผน matching โตข้างเดียวก็มีรายได้นะครับอ่าแต่ถ้าเป็นแผน balance ข้อที่สองเนี่ย ทำซ้ายขวาเนี่ยจ่ายเปอร์เซ็นต์เท่ากันนะครับ เพราะฉะนั้น win-win business มากๆ รายได้ช่องทางนี้นะครับ ก็ต้องบอกว่ารวมแล้วเนี่ยตั้งแต่ชั้นที่หนึ่งถึงชั้นที่ห้า สองหมื่นห้าพัน บาทนะครับ อันนี้ยกตัวอย่างเฉยๆนะนะครับ เป็นแผนยกตัวอย่างให้ฟังเฉยๆ แต่ถ้าวันนี้เรามีลูกสักสิบคนนะครับ อ่าถ้ามีลูกสิบคนเราก็จะมีรายได้หนึ่งแสนบาท แต่ถ้าลูกเราหนึ่งคน auto ทุกวันเลยวันละห้าหมื่นนะ auto ทุกวันวันละห้าหมื่นเราก็จะมีรายได้วันละหมื่นทุกวันเดือนหนึ่งก็สามแสนบาทต่อลูกหนึ่งคน ต่อคนที่เราแนะนำมาหนึ่งคน เพราะนั้นนะครับ ถ้าสามแสนบาทมันไม่พอใช้นะครับ ก็แนะนำเพิ่มสองคนนะเราก็ได้เดือนละหกแสนบาทนะฮะอ่าแต่ก็ต้องช่วยเขาให้เติบโตนะครับอ่ารายได้ช่องทางนี้นะครับ ไม่มีโครงสร้างอะไรวุ่นวายนะครับ แค่รักษาสิทธิ์ตัวเองแค่นั้นเอง แผนการตลาดที่นี่ครับง่ายนะครับ สั้นง่ายสบายรวย ไม่ยาวยากลำบากจนนะครับไม่ยุ่งยากนะครับตำแหน่งเกียรติยศเราก็มีนะฮะตั้งแต่ Star Supervisor Manager Director Vice President แล้วก็ President Blue Black Crown นะฮะ Star นี่เป็นตำแหน่งอันทรงเกียรตินะครับเรียกง่ายว่าใครผ่าน Star เนี่ยมีเข็มปักอก มีเสื้อให้แล้วก็เชิญไป งานแคมป์แบบ วี ไอ พี เลยนะครับ ก็เป็นการสถาปนาเป็นก้าวแรกสู่ความสำเร็จนะฮะหลังจากนั้นเราก็เริ่มทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนเราเติบโตขึ้นไปสู่ Blue Black Crown นะฮะ Blue เนี่ยจะเราจะได้ยอดขาย all sale ทั่วโลกนะครับ ยอดขายทั่วโลกนะครับ เราก็จะได้ สองเปอร์เซ็นต์นะครับ Black Diamond นะครับ เราก็จะได้ยอดขายทั่วโลกอีก สองเปอร์เซ็นต์นะแต่ถ้าเราเป็น Crown Diamond นะฮะเราจะได้ยอดขายทั่วโลกนะครับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์นะครับถ้าวันนี้เราเป็น Crown Diamond เราก็จะได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ถ้าเราเป็น Black Diamond เราก็จะได้ สี่เปอร์เซ็นต์นะฮะถ้าเราเป็น Blue Diamond เราก็จะได้ สองเปอร์เซ็นต์ เพราะนั้นเนี่ยเราก็ต้องรีบขยับตำแหน่งเพื่อให้เราเติบโตได้ไวนะครับอ่ะรายได้ที่นี่จ่ายทุกวันนะแต่คำนวณ อ่าเขาเรียกว่าคำนวณโบนัสทุกวันนะแต่จ่ายเดือนหนึ่งสามครั้งนะทุกวันที่สิบ ยี่สิบ แล้วก็ สิ้นเดือนนะก็หักภาษีหน้าที่จ่าย ห้าเปอร์เซ็นต์นะฮะอ่าก็จะมีหักการโอน